น้องอันยอง ซึ่งแบบ ขนส่งเพิ่งมาส่งวันนี้แล้วกล่องมันแตก เป็นเราที่ได้กล่องแตกอะทุกคน เวอร์ไหม 3 ชั้นน่ะ แต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ ถึงแม้น้องจะแตกก็ตาม และแล้วในวันนี้ อัลบั้มแบบแกะของเราก็มาถึงแล้วทุกคน คือต้องบอกก่อนว่า เพราะว่าน้องเป็นแบบแกะ น้องก็เลยจะมาหนักนิดนึง แต่ว่าน้องก็มาถึงเรา ตั้งแต่ วันเสาร์หรือเปล่าหรือไม่แล้วนะคะทุกคน ว้าว ชั่งใจอยู่ น้องอินจุน ดีใจที่ทางร้านแกได้น้องอินจุนนะทุกคน ในที่สุด น้องอินจุนก็เป็นของเรา โอเคเราต้อง ให้ทุกคนได้เห็นโฉม น่ารักมาก ไม่มีไม่ได้ใบเนี้ย แล้วก็น้องคนนี้ ฟึบ มันก็ไม่มีทางกันเนาะ เราสั่งบั้มแบบแกะมันจะได้สเปรย์ได้ไง แต่ก็แบบไอ เรามีหน้าที่อยากจะเปลี่ยนนะ วิ ดึงออกมาอย่างไรดี โอเค นี่ ก็คือ นี่ หนึ่งคนในทวิตนะคะ เขาเปลี่ยนกัน ซึ่งมันก็แบบ มันก็น่ารักดีนะทุกคน ไว้ ดีมาก อันนี้จะเป็นบั้มในตอนเช้านะคะ ฟึบ แก สวย สวยเลยอะ ฟึบฟึบ พร้อมกับน้องคนนี้ ดึงมาได้ดีกว่า ฟึบ และนี่ก็คือคลิปในวันนี้ค่ะ น่าจะแบบสั้นมากๆ ก็คือเหมือนรีบรีบแกะรีบไป แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิป ใหม่มาลงเร็วๆนี้นะคะ เป็นคลิป บั้ม SMCU Express ซึ่งแบบ เดี๋ยวไว้ค่อยพูดในบั้มนั้นก็แล้วกัน ส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อนกับความน่ารักของน้องอินจุนในวันนี้นะ <laughs> น่ารักมากอะโอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ